ก็ไม่ให้มา
ครับพี่เข็มครับ
ครับ
หมายเลข55
หมายเลข55 ครับ
ชื่อครับชื่อ
ชื่อ
ชื่อเข็มไง
คุณเข็มครับคุณเข็ม
อยู่ไหมครับ
ใช่ป่ะมีไหมครับ
อยู่ไหม ดู
โอ้ดุไปเหรอ
เข็มหมอเข็มนะคะ
พี่เข็มครับ พี่เข็มครับขึ้นมาเลยครับ
เอามาแล้วมาแล้วมาหรือเปล่า อยู่ไหม อยู่ไหมคะพี่เข็มนับหนึ่งค่ะ ซื้ออะไรไป
พี่เข็มนับ2ครับ
ซื้อ Head and Shoulder
นับสามครับ
ไป
พี่เข็มจับใหม่
นับสามจับใหม่จับ
จับใหม่นะเอ้ยอย่าเอาไปใส่อันเก่าสิครับ
อ๋อ ครับครับขอโทษครับพี่แค่ผิดไปแล้วครับ
นี่ครับผมหมายเลข50ครับคุณชะเอมครับ
ดูอ่ะ
อยู่หรือเปล่าเย้
อยู่ไหมอ่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ตบมือเสียงเก่า ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
อืม
แล้วก็หมายเลข57ครับคุณลูกว่าครับ
ได้ทุกรอบ ได้ทุกครั้งที่มา ขอบคุณครับ
เขามีการล็อกหรือเปล่า
แล้วก็หมายเลข28นะครับผมคุณสุกัญญาครับ
28จ้ะ
กรีดด้วยครับกรีดด้วย
เอาขึ้นมารับของที่ระลึกนะ ดีใจขนาดนั้นนะ
ครับผม
ของรางวัลจาก Head and Shoulder แล้วก็ผลิตภัณฑ์ยิลเลตในวันนี้ก็ของรางวัลมากมายพร้อมกิจกรรมเราด้วย
แล้วก็คนต่อไปนะครับหมายเลข29ครับผม
ครับ นะ
อะไรครับ
ชื่ออะไร
สินีนัทครับ เอาใหม่ครับ
ไหน
หมายเลข29คุณสินีนัท โอ้เป็นผู้โชคดีมากๆเลยนะครับผมได้
อยู่ค่ะ ไอ้เย้
ของรางวัลกับเราวันนี้นะ
พลังสูงจริง
สะบัดบ๊อบขึ้นเวทีมาเลย
ครับผม คนต่อไปนะครับคุณ
ครับ
หมายเลข40ครับผม
ๆอ๋อ
จ้า
คุณจินตนา
คุณจินตนาครับ
เอาใหม่นะครับผมหมายเลข40คุณจินตนา
ขับดังขับดังเอาไปเอา
โอ้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม
โอ้โห
แรงตรงนี้
กับหมายเลข 40
แรงตรงนี้แหละ
นี่พี่ต้นนี่เก่งมากเลยนะ
ครับ
จับไปทั้งแม่ทั้งลูกเลย
แรง
ครับผม
มาเดี๋ยวเราของเราเรียกกันดีกว่าโคโยตี้ก็เหยียบมาหน้าหน่อยโคโยตี้ โคโยตี้ไม่โชว์ตัวเลยไปยืนแอบอยู่ข้างหลัง โอเค นะคะมาทีละคู่ค่ะ มองกล้องหน้าก่อนแล้วค่อยมองกล้องซ้ายนะคะ มองกล้องนู้นด้วย กล้องกลางนะคะ
มันบ้าไงไม่รู้
โอเคเสร็จแล้วลงได้เลยค่ะ เลือกสักกล้องเลือกสักกล้อง มองกล้องนู้นด้วยเลือกสักอันเลือกสักอันเยอะกล้องหลายตัว สื่อมวลชนมากมายขอบอก อย่าลืมนะคะร่วมกิจกรรมในวันที่ 10 ธันวาคมนะคะส่งลูกชายของคุณและครอบครัวของคุณนะคะจะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกชายอายุเกิน 18 ปีขึ้นไปพร้อมกับนะคะซื้อสินค้าของ Gillette แล้วก็ Head and Shoulder ครบ 249 บาทนะคะใน จริงเหรอ มันได้ภาพมากเลยนะไม่เอาจริงเหรอ จริงไงแล้วลืมเลย ซื้อครบ249 บาทนะคะสแกนใบเสร็จแล้วก็รูปถ่ายส่งไปที่ actchannel@hotmail.com นะคะไปรุ้นรางวัลกันนะคะว่าใครจะได้ไปร่วมกิจกรรมในวันที่
เยี่ยม
10 ธันวาคม
พี่เหมือนยังไม่ครบเลยอ่ะ
อะไร 5 คน
ต้นจับคนเดียวเลย5 คนเลย
งั้นไม่จับ5 คนนี้แล้วแจกอันนู้นเลยได้ปะไม่ได้ไม่เอา เอาไม่เอาไม่เอาบอกเขาด้วยแล้วกันเขายืนรอ
เหลืออีก5 คนนี้เราจะให้ที่โกนหนวดใช่ไหมฮะ
ไม่แน่ล่ะจับเลยมา2 2